โหลโหลโหล สวัสดีฮะ พบกับช่อง LongChillPark ครับ สวัสดี วันนี้ ไปเจออีเวนต์มาอีเวนต์หนึ่งครับ ซึ่ง อีเวนต์ก็คือ สามารถไปได้สุดสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ มาเขามีอีเวนต์อยู่ที่นี่ครับ นี่เลย Sugar Dream Art Market Product Menu ที่ สถานที่ก็คือ Metro Art ครับ อยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที รถไฟฟ้าใต้ดินพหลโยธินครับ ซึ่ง กิจกรรมเนี่ยมี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เดือนนี้เนาะ ซึ่ง มาในธีม Sugar Dream ครับ หวานแหวว ซึ่ง Metro Art คืออะไรเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ ตามนี้เลยเราสามารถ search ได้เลยนะครับ Metro Art ก็ที่นี่เขาจัดกิจกรรมจัดเกี่ยวกับนิทรรศการครับ โชว์ศิลปะต่างๆ แล้วก็ แล้วก็มีแบบบูธขายของมานั่งเล่นนั่ง เดินเล่นกันได้ครับ ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ ซึ่งวิธีไปเนี่ย Metro Art อยู่ตรง รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินเนาะ ก็จะอยู่แถวๆนี้ครับ ยูเนียนมอลล์ แล้วก็ เราสามารถนั่งมาลงที่ รถไฟฟ้าใต้ดินพหลโยธิน ซึ่ง ซึ่งถ้าเราขับรถมา เราก็สามารถ อ่า ถ้ามาจากเส้น มาจากดินแดงเนาะ ก็ขับมาปุ๊บ เราก็จะมี อ่า สะพานข้ามแยกครับ ก็ข้ามแยกมา เขา อ่า ข้ามแยกตรงนี้ ดูก่อน อ่า ไหนวะ สักครู่นะครับ สักครู่ นี่ครับ ตรงนี้ ก็ขึ้น ขับมาปุ๊บ นี่ครับ เราขึ้น อ่า นี่ ลาดพร้าว รัชโยธินครับ พอขึ้นมาปุ๊บ พอเราลง ลง ข้ามมาปุ๊บ ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับ อ่า เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ เสร็จแล้วเราก็เนี่ย ขึ้นสะพานนี้ต่อครับ เกือกม้าเนาะ เขาเรียก น่าจะเรียกเกือกม้า ก็คือขึ้นลาดพร้าวขึ้นมา วนปรื๊ด แล้วเราก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ชึบ นี่ ขึ้นมาปุ๊บ พอลง ลงสะพานนี้เสร็จ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ หน้ายูเนียนมอลล์ครับ แล้วก็ค่อยๆขับครับ ค่อยๆขับชิดซ้ายมา แล้วก็สามารถเข้าไปจอดรถที่ยูเนียนมอลล์ได้ ซึ่งค่าที่จอดก็ค่อนข้างถูกครับ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดชั่วโมงละสิบบาท ประมาณนี้ ซึ่ง Metro Art เนี่ย ก็พอเรา พอเราจอดรถเสร็จอะไรเสร็จเนาะ เราก็ อ่า สามารถลงตรงนี้ได้ครับ ออก ออกมาหน้าห้างเนาะ แล้วก็ลง เขาเรียกอะไร ลงไปใต้ดินของ อ่า สถานีพหลโยธินนะครับ ก็พอเราลงไปเนี่ย ลงไปทางนี้ ปรื๊ด เสร็จแล้วเราก็เดินมาทางซ้ายครับ แล้วก็เดินมาทางซ้าย เราก็จะเห็นนิทรรศการที่เขาจัดเป็นโถง เป็นโถงใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็เดินตรงไปอีกนิดนึงครับ ก็จะเป็นทางเข้า ใช่ ซึ่งข้างในก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนเขาจัดนิทรรศการอะไรครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกนิทรรศการหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะแนะนำวงดนตรีวงหนึ่งฮะ เป็นเพื่อนของผมเอง เขามีเล่นดนตรีสดครับ ครั้งแรกกับวง Sweet Dream Papa นะวันเสาร์นี้ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เวลา อ่า บ่ายสามถึงบ่ายสี่นะครับ แล้วก็ ซึ่งเพื่อนบอกว่าจริงๆเนี่ยเขามีวันละวง วงละวัน เออ ประมาณนี้ ก็สามารถสะดวกวันไหนก็ไปวันนั้นได้ครับ แล้วก็ อ่า แต่ว่าเพื่อนผมวันเสาร์ครับ ซึ่งสามารถติดตามได้ที่ อ่า YouTube ครับ สามารถเซิร์ชได้เลยนี่ครับ Sweet Dream Papa นี่ฮะ วงนี้เลยครับ สามารถกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งก็ได้ ไม่กดกระดิ่งก็ได้ แล้วแต่ แล้วก็มีเพลงประมาณนี้นะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเพลงฮะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาเล่นสดให้เราฟังกัน แล้วก็จริงๆ นอกจากติดตาม YouTube แล้วสามารถติดตามได้ที่ Spotify ด้วยครับ เพื่อนลงไว้แล้ว ก็ถ้าวันหยุดยาวสำหรับคนคนคนกรุงเทพหรือว่า ละแวกใกล้เคียงก็ไม่มีอะไรทำก็มาเที่ยวเล่นกันได้ครับ สุดสัปดาห์หยุดยาวนี้ ชิลๆนอกบ้านครับ ประมาณนี้ ก็ไว้เจอกันครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย